ระบบสุดโกง ตอนที่ 11 12 ไม่กี่วันหลังจากนั้น ถึงคุณลูกค้า หวังจินหยางได้โอนเงินจำนวน 1 ล้านหยวนจากบัญชี 5918 ยอดเงินคงเหลือ 1,199,830 หยวน บัญชีธนาคารซิตี้ สินทรัพย์ 3.4 ล้าน จิตใจ 1.2 พลังปราณ 1.1 ระบบมันอัปเกรดเวอร์ชั่นด้วย มูลค่าและหน่วยก็ไม่เหมือนกันด้วย เวอร์ชั่นก่อนหน้าของระบบ พลังปราณจะสามารถเพิ่มขึ้นได้ทีละ 0.1 ก็อยู่ที่ประมาณ 10 ของโลกฝั่งนี้ และต้องใช้เงินในการซื้อ 10,000 หยวนของระบบ การอัปเดตล่าสุดของระบบมีความแม่นยำมากขึ้นนะสินะ ถ้าตอนนี้ใช้เงิน 1,000 ระดับของเราจะเพิ่มขึ้นมา 1 หน่วยใช่ไหม เพิ่ม 1 หน่วยจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะ ต้องรวยถึงมีทางลัดสินะ แต่ถ้าจนนี่หมดสิทธิ์เลย ต้องฝึกร่างกายอย่างเดียวเท่านั้น ไอ้เจ้าระบบนี่มันคงว้าวตอนเห็นเงินสินะ หวังจินตอน 6 โมง นายได้รับเงินหรือยัง ฉันโอนไปให้นายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งของบางอย่างให้นายด้วย นายจะใช้มันหลังจากนี้แน่ เขาส่งอะไรให้มานะ ขอบคุณมากครับรุ่นพี่ ตั้งแต่ฉันเกิดมา มีเพียงไม่กี่คนที่รู้สึกนับถือ นายเป็นหนึ่งในนั้นนะ รุ่นพี่พิมพ์แบบนี้มาเขินเลยแฮะ แล้วทำไมไม่ไปออกไปหากินเองเล่า เรื่องอะไรหนูจะใช้เงินของตัวเองจ่ายค่าข้าวด้วย ไหนๆพี่ก็อยู่ด้วย แค่นี้ทำเป็นงกไปได้ แล้วน้องสาวแบบฉันจะปล่อยให้พี่ชายอยู่คนเดียวในบ้านได้ไง เอานี่ไป คนที่ชื่อหวังจินหยางส่งมาให้ อ๋อ มาแล้วเหรอ หวังจินหยางนี่ชื่อคุ้นๆนะ บอกนะว่าเป็นคนเรียนที่อยู่มหาลัยจอมยุทธ์หนานเจียง ชื่อหวังจินหยาง อ่า ใช่จริงๆเหรอ พี่ชายสุดหล่อคะ ถ้าสนิทกับรุ่นพี่หวังเมื่อไหร่ ขอลายเซ็นให้หนูหน่อยนะคะ ฮะ นี่เธอเป็นไอ้หยางด้วยเหรอ ไอ้หยางคือกลุ่มแฟนคลับของหวังจินหยาง คนบ้าอย่างพี่คงไม่เข้าใจว่ารุ่นพี่หวังเขาฮอตขนาดไหน ไม่มี พี่ไม่อยากให้คนบ้าอย่างเธอมาว่าพี่บ้าหรอกนะ หวังจินหยางต้องการอะไรเราจากเรานะ เขาไม่ยอมตอบตอนที่เราถามว่ามันคืออะไร นี่มันหนังสือเทคนิคจอมยุทธ์นี่ เราเคยค้นหาข้อมูลตอนที่อยู่ไซเบอร์คาเฟ่เกี่ยวกับการข้ามขีดจำกัดในการเป็นจอมยุทธ์ ซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่สองอย่าง แรกต้องมีพลังปราณอยู่ในระดับสูง และจะกลายเป็นจอมยุทธ์ต้องมีพลังปราณอยู่อย่างน้อย 150 อย่างที่สองคือต้องมีมวลกระดูกที่แข็งแรง มวลกระดูกที่แข็งแรงไม่สามารถสร้างได้ด้วยการกินยาเพียงอย่างเดียว ต้องอาศัยเทคนิคพิเศษเพิ่มเข้าไปด้วย เรายังคิดอยู่เลยว่าจะทำยังไงดีเรื่องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคนั่น แต่ไม่คิดเลยว่ารุ่นพี่จะส่งมันมาให้เรา แต่สนามบ้านเรามันเล็กเกินไป เราคงไม่สามารถฝึกพลังได้ที่นั่นได้ โปรโมชั่นตอนนี้แถมฟรีพื้นที่เราต้องจับไว้ให้ได้ครับ คุณครับไม่สนใจฟังซะหน่อยเหรอครับ พื้นที่จำนวนจำกัดนะครับ กวนฮุนหยาง เดินทางใกล้จุดสนามคมนาคม มีห้องพักที่หรูสวยงาม ไม่ต้องบอกเลยก็รู้ว่าบ้านพักของเราดีที่สุดในย่านนี้แล้ว ที่พักแบบสองส่วนจะมีขนาด 230 ตารางวา และราคาอยู่ที่ประมาณ 800,600K ครับ บ้านนี้ดูน่าอยู่ ดูคุ้มราคาด้วย ดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นนักเรียนอยู่สินะ บ้านพักนี้ราคาคุ้มมากครับ คุณลูกค้าอยากลองดูราคาบ้านที่ถูกลงมาหน่อยไหมครับ มีข้อเสนอส่วนหรือส่วนลดอะไรที่ผมจะได้เพิ่มไหมครับ ขอบคุณสำหรับการตัดสินใจเลือกซื้อในครั้งนี้ครับ ผมมีข้อเสนอดีๆและสิทธิประโยชน์ให้คุณมากมายและทางคุณสามารถเจรจาต่อรองราคาบ้านได้นะครับ และบ้านหลังนี้จะยังพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อย่างเช่นอินเทอร์เน็ต Unlimited 5G ฟรี ยังมีทีวีพรีเมียร์ลีกดูพร้อมได้รับทีวีจอ 40 นิ้วด้วยครับ ถ้าคุณเซ็นสัญญากับเราตอนนี้ คุณจะได้รับส่วนลดอีก 5% และยังครอบคลุมถึงภาษีที่อยู่อาศัยบ้าน และค่าบำรุงรักษาด้วย โดยทางเราจะไม่คิดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ บ้านพักหลังนี้เหมาะสมกับคุณอย่างแน่นอน ตอนที่ได้พบคุณผมก็ทราบแล้วว่าคุณต้องเป็นเด็กหนุ่มที่มีอนาคตไกล แล้วผมสามารถเข้ามาอยู่ได้เมื่อไหร่ครับ อ๋อ บ้านนี้เป็นบ้านพร้อมอยู่ คุณสามารถย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ และไม่ต้องกังวลเรื่องขั้นตอนทางชำระเงินใดๆนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยดำเนินการเรื่องต่างๆเองครับ ตอนนี้พวกเรายืนห่างจากพวกเขาประมาณ 5 กิโล ยังสามารถรับรู้ถึงแรงกดดันได้เลยครับ ลดราคา 199 หยวน เข้าไปใกล้พวกเขากันเถอะครับ ป่าที่เคยเต็มไปด้วยต้นไม้ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งแล้วครับ สายฟ้าแห่งพิโรธของไท่หมู่ทำให้เกิดดินถล่มแล้วครับ ปรมาจารย์หม่าโต้ตอบด้วยการเคลื่อนไหวเป็นเอกลักษณ์ของเขา นั่นคือท่วงท่าหมื่นอาชา ระวังหิน ปรมาจารย์หม่ากับไท่หมู่โคตรโหดเลย ได้ยินมาว่าการต่อสู้ครั้งนี้ทั้งสองแค่ต่อสู้ขำๆยังไม่ได้เอาจริงเลย ท่านั้นของปรมาจารย์หม่ามีรูปคล้ายกับปืนใหญ่อาร์พีจีเลย ความร้ายแรงของมันเหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์แต่บางทีอาจจะยังไม่ได้ปล่อยออกมาเต็มที่ ผมไม่คิดว่าพวกเราจะถูกลูกหลงทั้งที่อยู่ไกลขนาดนี้ ถ้าผมไม่ใช่จอมยุทธระดับ3ผมคงตายไปแล้วล่ะครับ เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเหมือนให้พวกเขาให้ได้ แล้ววันหนึ่งเราจะได้เป็นปรมาจารย์เหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการพากย์มังงะ ระบบสุดโกงคู่ขนาน ถ้าชอบใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ ถ้าอยากอ่านก่อนหรือว่าอะไรก่อนก็เข้าไป เฟซบุ๊ค ที่คำว่าแครอทแปลมังงะนะครับ จะมีให้อ่านเพียบเลย ครับลองเลย